เอาละครับทุกคนหลายๆคนเนี่ยขอผมมาว่า ไอเดดบูรีวิวรหัสหน่อย คือสังเกตที่เพชรผมนะครับ 259,894 น้องๆหนูๆนี่สงสัยมากเลยนะครับว่าเพชรมาจากไหน จริงๆแล้วนะครับ เพชรพี่เนี่ยมันมาจากซองจดหมายครับทุกคน เพชรพี่มันมาจากซองจดหมายทุกๆเดือนนะครับ มันจะมีให้กดรับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี มันก็เลยไม่เห็นนะครับผมแต่ว่าคลิปก่อนๆนะผมก็เคยลงให้ดูแล้วนะสำหรับคนที่แบบถามเรื่องเพชรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้ารีวิวชุดกันก่อนเลยดีกว่า แต่พี่จะรีวิวเป็นแบบว่าแพ็คใหญ่เลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเราแยกเซตเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แพ็ครวมนะ770ชุด มีใครเนี่ยมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า พี่เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเติมนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเลือกกันมาทีละชุดเลยนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าอันไหนมันแรหรือว่าไม่แรนะครับ คือเราก็สุ่มๆไปนะครับผม เห็นไหม หน้าอิตาลุงมาดาระนะครับ หรือว่าจะเป็นแพ็กอิทาจงอิทาจิ คือเราเอาครบเลยนะ ตอนนารูโตะ นี่เป็นไง บูลงบูล็อกเอ้ยบูล็อกนะครับ คือคลิปนี้เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะ เราจะแบบไม่ แบบลีล่ำลีลานะครับ เพราะว่าของมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมันจะนาน อ่ะ คือตอนนี้ยังผ่านมาไม่ถึง10ชุดเลยนะ คนดูก็ดูไปแล้วกันเนาะ ถ้าแบบอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าๆให้ ถ้าอยากดูอันนี้ก็หยุด นี่เสื้ออันนี้นี่ มีคนอยากได้นะทุกคนนี่มันมาจากแพ็คนี้นะ มาจากชุดนี้ มีอะไรน่าสนใจอีก อ่ะกล้ามไฟ หัวหมู อันนี้ทันจิโร่ นี่เห็นไหม เฮ้ย อันนี้ชุดอะไรนี่ เจ้าของรหัสก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันได้นี่ ชุดนี้ น่าจะเป็นชุดย้อมแมว นะครับ ไม่ใช่ย้อมหมา ไม่ใช่ย้อมหมู แต่ว่าเป็นย้อมแมว มันมีประมาณ3-4 สีนะ มีนี้ด้วย มีนี้ด้วย เฮ้ย เอ้ย คือแบบไม่ได้ใส่นานมากเลยนะ จนลืมอ่ะ ลืมเลย ไม่ได้ใส่นานจนแบบลืม นี่มีนักแข่งด้วยนะครับ น้องๆหนูมีหรือเปล่า พี่มีนะ มันเหมือนเพิ่งเข้ามานะครับ ไปจับไปจองกันได้เอ้ยหรือว่ามันไปแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อุ้ยเอาเลย เอาเอ้ย กลับไปก่อน โอ้ย นิ้วมันไปอันนี้ละ ต่อไปจะเป็นชุดสีม่วงนะครับผม ชุดสีม่วงนะ ชุดสีม่วงคนดูน่าจะไม่ค่อยแบบมีอะไรละผมว่า ใช่ไหมทุกคน ของมันประมาณนี้แหละ มันไม่มีอะไรหรอกเนาะ จะดูอะไรเยอะ นี่ไซตามะ โอ้โห เป็นสีม่วงเลย ของอย่างแรเฮ้ยทำไมของแรส่วนมากมันอยู่สีม่วงหรือเปล่าวะทุกคน นี่ ชุดหน้ากงหน้ากากเอ้ย โจรสลัดนี่แลไหมคนดูแลไหม มีหรือเปล่า คนดูมีหรือเปล่า ใครมีก็คอมเมนต์มา เน่เป็นไง โอ้โห ของเยอะไหมครับทุกคนต่อไปน่าจะเป็นชุดฟรีละทุกคน ใช่ไหม ท่านผู้ชม ชุดฟรีละอ๋อก็ยังมีเติมอยู่นี่ไง เอ้ยนี่ชุดนี้ไม่เคยเห็นนะคือเหมือนน่าจะเข้ามารอบเดียว อันเนี้ยไอหัว ใหญ่ๆนี่ มันจะเข้ามารอบเดียวนะทุกคน ชอบอยู่ผมชอบอยู่หัวใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่าใส่บ่อยไม่ได้นะเดี๋ยวหัวแตก ต้องใส่หัวแบบ size mini นี่ชุดนี้ เฮ้ยใกล้นะผมว่าใกล้จะหมดแล้วตอนนี้เหมือนจะใกล้จะหมดแล้วนะใกล้จะอยู่ล่างๆแล้วหรือเปล่าวะ อุ้ยนี่ชุดนี้อุ้ยสมัยก่อนนะแบบชุดอย่างเงี้ย คือเข้ามานี่ผมอยากได้มากเลยนะแต่ทุกวันนี้แบบ ทุกวันนี้เข้ามาแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยแล้ว นี่ชุดอย่างนี้นี่อุ้ยสมัยก่อนนะ เติมกันในควัก นี่เติมกันในควักคาบูกงคาบูกินี่อุ้ยนี่ชุดนี้นี่สมัยก่อนนี่โอ้ นี่ เทควันโดนี่ชุดนี่ พี่กาลินน่าจะชอบนะชุดเนี้ยผมจำได้พี่กาลิน พี่1412ดูบ่อยเฮ้ยครบแล้วว่ะโอ้ยต่อไปจะเป็นชุดผู้หญิง มาต่อกันเลยมาต่อกันเลยนี่ อันนี้น่าจะเป็นของเพิ่งเข้านะ คุณผี หญิงผีดุเฮ้ย ชุดนี้ ถือว่าสวยนะตัวละครผู้หญิงเนี่ยผมมีแต่ว่าผมไม่ได้แบบใช้เลยนะ คือไม่ค่อยได้ใส่เลยจักอันไหนเป็นอันไหนก็ไม่รู้ คือเล่นแต่ตัวละครผู้ชายนะ นี่ คาร์บอยเคยทำคลิปไปแล้วนะชุดคาร์บอยเนี่ย สมัยก่อนนะ แต่งแบบติงตองติงตองแล้วก็ไปเล่นแรง มันก็เหมือนจะซ้ำๆกับชุดผู้ชายอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราเลื่อนเลยเนาะเลื่อนเลยนะครับเลื่อนเลยนะครับ เลื่อนเลยนะครับ ดูกันเองเลยนะครับ อุ้ยโจ๊กเกอร์ นี่ชุดนี้ เฟี้ยวไหมคุณดู เฟี้ยว เฟี้ยวยุ นี่ บ่มีอย่างหลายพี่น้อง เลื่อนเรื่อยๆ คนดูนี่อยากดูแบบว่าของในรหัสคนอื่นเนี่ยมีใครแบบอยากเป็นไหม อยากเป็นอยากดูอยากรู้อยากเห็น อ่ะหมดแล้วโอเค อันนี้ก็เป็นชุดที่แบบว่า ใส่เต็มตัวนะ ก็บ่มีเอียงหลายพี่น้อง นี่ โอเคครบหัวนะครับอย่างเดียวนะแยกออกมา769หน้ากากนะแยกออกมานะ565อันนี้ตานะแยกออกมา180ส่วนอันนี้เป็นเสื้อแยกออกมา1,237แต่ว่าตัวผมน่าจะบังอยู่ นี่ เสื้อเป็นพัน นี่เป็นกางเกงนะ722รองเท้า867เอ้ย862นี่อันนี้น่าจะยังไม่เปิดนะนี่ ไอพวกนี้น่าจะเหมือนจะยังไม่เปิดนะทุกคน ใช่ไหม หรือว่าเปิดไปแล้ว เปิดไปแล้วแหละ แต่ว่าบางอันก็ไม่ได้เปิด โอเคต่อมาเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าก็บะมีอย่างหลายพี่น้อง ของมันน่าจะเข้ามาหมดแล้ว ไอที่เราใส่ที่เราอะไรเงี้ย ไม่มีของแร กระเป๋าไม่น่าจะมีของแร ของแรจะอยู่อีกรหัสหนึ่งนะทุกคน เป็นรหัสที่ผมแบบว่าเล่นก่อนหน้านี้ คือสมัยก่อนน่ะผมเล่นรหัสอ่ะมันจะมี2รหัสมันจะมีรหัสเฟซหลัก แล้วก็เฟซรอง นะครับ คือ สมัยก่อนน่ะเรียกได้ว่าการเติมแบบเมลพาร์ทอ่ะแบบว่าได้เพชรเยอะมาก ผมอ่ะ เป็น stream ไงแล้วผมเอาเฟซหลักเล่นใช่ปะ คือมันเสี่ยงโดนแฮ็กเราก็เลยแบบว่ามีรหัสนี้ขึ้นมานั้นทุกคนคือของแรมันแบบว่ามันก็เลยอยู่รหัสนู้น อันนี้เป็นรหัสใหม่ เผื่อหลายๆคนไม่รู้ก็คือรหัสหัวแคนนั่นแหละ ไอ้ที่ชื่อเดดบูเซเว่นอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเลิกไปแล้วนะเราเลิกไปแล้ว เลิกเติมละ <laughs> เดี๋ยวเราไปอันนี้คนดูน่าจะไม่อยากดูกันหรอกครับล่มเริ่มอะไรเนี่ยมันไร้สาระใช่ไหมล่ะคนดู เราดูธงดูท่าอะไรอย่างนี้ดีกว่านี่เห็นไหม ไม่มีแล้วท่าทางเน่ คือท่าทางผมมีปักธง2อัน เป็นไง เห็นได้ชัดว่า สนับสนุนเกม Free Fire แบบเต็มร้อยนี่เป็นไง เติมแบบ2อันนะครับน้องๆคือปักธงอันนี้นี่ใหม่ก่อนนี่ต้องบอกเลยนะ800,000 900,000เพชรนะมีให้เห็นแต่ว่าพอมาธงใหม่นะประมาณ 100,000 เพชร 200,000 เพชรนะถือว่าไม่ค่อยแพง ถ้าเทียบกับอันก่อน นะครับ แต่ว่าวิธีได้เหมือนกัน เนาะท่าธงท่าทางก็256อัน ท่าทางนะ จากอันไหนเป็นอันไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมด เดี๋ยวเราเลื่อนเร็วนะเลื่อนเร็วนะเหมือนเดิมครับทุกคนเลื่อนเร็วเลยนะไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเปล่านะจากคลิปนี้ แต่น่าจะได้ดูอ่ะ บางคนเขาชอบเลื่อนเร็วไง ช้าๆอย่างเงี้ยไม่ชอบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวไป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 ครบยัง เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วไปโอ้ หมดแล้ว พี่หมดแล้ว โอเค อ่ะต่อมาเป็นท่านี้ ท่าเปิดตัวใช่ไหมใช่ ปุ๊บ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 หมดแล้ว อันนี้เป็นท่าแปลงร่าง ปุ๊บ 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 โอเคเอ้ยอันนี้เป็นท่าเรียกอันนี้ อัญเชิญ หมดแล้ว ไหนที่บอกจะส่งของให้ผมมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย อันนี้อะไรนี่ อันนี้ skin skill ยังไม่มีนะทุกคน skin skill โอริโอสีทอง ไกเลอร์ท่าทางพิเศษเอ้ยมี2อันนะผมมี2อันนะอันนี้เหมือนทุกคนแบบ ยังไม่ค่อยมีนะ มี2อัน บางคนก็มีแค่สีม่วงเอ้ยแต่ว่ามันเหมือนจะกลับมาแล้วน่าจะมี2อันแล้วแหละ วันที่3ต้องมาแล้วพี่ อันที่3ต้องมาแล้วเราต้องไปบอก GM นะทุกคน อันที่3ต้องมาแล้วอันเนี้ยเอ้ย skin รถป่ะ skin รถต้องดูไหมทุกคน42อัน นี่มอเตอร์ไซค์ทีเด็ด อันนี้ที่ผมเคยไปแบบว่าขับที่เวียดนามเห็นป่ะคนดูที่ไอ้เจิดอ่ะมันไถรถมาเห็นป่ะ มาเอาเท้าอ่ะ เท้าถีบมาถีบมาคือบักเก๋าอ่ะสตรีมเมอร์เวียดนามอ่ะเป็นลุงอ่ะลุงบักเก๋าอ่ะเขาขับอ่ะเขาเบิ้ลรถขับชิวอ่ะของเราอ่ะต้องเอาเท้าอ่ะไปเขี่ยเอาอ่ะ แล้วก็ปล่อยไหลมาโอ้โหกุญแจหายกุญแจเขาเก็บไว้ไอ้ ที่ในตู้ขังอ่ะจำได้ไหมถ้าใครอยากดูนะไปดูได้ใน TikTok มอเตอร์ไซค์ นี่ อ่ะ รถไม่น่ามีอะไรนะรถอ่ะ รถก็ไม่น่ามีอะไรนะทุกคนเนาะ ก็ปกติแหละผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีคน ชอบรถ อ่ะอันนี้คืออะไร โอ้ลูกแก้วโอ้โหใหม่ก่อนนะ ขาดไม่ได้นะลูกแก้วเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เหมือนของไร้ค่า โอ้ my god นี่บัตรอันนี้ผมมีแบบเป็นหมื่นใบนะตอนแรกอ่ะ น่าจะเยอะมากเลยนะบัตรอันนี้เพราะว่ามันเติมมาจากปักธงนะทุกคน ตอนนั้นอ่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มรีไปแล้วเริ่มรีไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวหน่อยนึงอันนี้ ผมมีเนี่ยจะเอาไปแลกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแลกตาฟาลคอนมา เขาบอกว่าฟาลคอนแชมป์ เอาไปแลกของ แต่ว่าจะเอาแลกมองใดพี่น้อง โอ้โหของเก่าๆก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ไหนก่อน อ่ะต่อไปเป็น skin ปืนทีเด็ดทีเด็ด secret เลยเนี่ยอาวุธเนี่ย คือเรากดเข้ามาดูนะตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมข้างบน 1,111 คือเลขสวย นะครับเราจะกดเลื่อนตรงนี้ดูทีเดียวเลยนะเราจะไม่ไปดูทีละกระบอกไอ้ M4 มีกี่กระบอกสกามีกี่กระบอก XM8 มีกี่กระบอกเท่านั้นเท่านี้ เราดูตรงนี้เลยทีเดียว นี่ เป็นได้พี่น้องเป็นได้ อุ้ย คือแบบ ล้นอะ ล้นทะลุออกมาเลยนะสกง skin เห็นไหม AW นะครับโอ้โห มีหรือเปล่าคนดูมีหรือเปล่านี่ซองนี้ ไหมก่อนนี่คือแบบลั่นๆเลยนะ3 เม็ดล่วง เดี๋ยวนี้ยิงเป็นแม็กไม่ล่วง นี่เป็นไง กระทงกระทะมีดเมิดมีเมิดพี่น้องมีเบิด โอ้หมัดนี่ไงหมัดใครอยากดูหมัดผมเปล่า อันนี้คืออะไรมีดโอ้หมัดนะมีเท่าไหร่ไม่รู้นี่โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ10เท่าไหร่วะ18ใช่ประมาณ18อันนะหมัดเรา18หมัดหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันจะมีแบบว่าข้างล่างอีกหรือเปล่านะหมัดอะแต่ว่าเมื่อกี้นี่มี18นี่ระเบิด มือระเบิดมีครบ นี่ระเบิดนี้ เอ้ยไม่ใช่ระเบิดนี้นี่ปาไปคนไม่ค่อยเห็น ปาไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยระเบิดมาแล้วเหรอล่วง นี่ไอวอลแล้วถึงไอวอลแล้วถึงปืนแล้ว skin เกรดซี นี่ skin เกรดซี เห็นไหมคนไม่ค่อยใช้แต่ว่าก็สวยอยู่นะ ถ้าเป็นไหมก่อนนี่ปืนไหมก่อนโอ้โห รุดปืดรุดปืด นี่โอ้โหอันนี้ คนชอบเลยอันนี้สีม่วงม่วงนี่ ซองไฟแสนดีซองไฟใครก็จำได้ M79 คิดถึงสมัยแข่งเลยเห็น M79 สมัยยิงใส่ตัวเองอะ <laughs> เฮ้ยมีขวานเนี่ยเหรอวะ โอ้โหเจ้าของรหัสยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย มีดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันมีตั้งแต่กี่มันมีตั้งแต่ตอนไหนนี่มีดอันนี้นี่ทุกคน อ่ะ คือบ่เห็นว่ะ ผมก็รู้ไปพร้อมคนดูแล้วเนี่ยของรหัสอะ ปกติผมก็ไม่ค่อยดูนี่ อะไรนะเอส อ๋อนี่ข้างล่างมีหมัดอีกตอนแรกมีเท่าไหร่นะ18 19 20 21 22หมัด22โอ้โห ของเยอะ อือหือ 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 ไม่หมด ไม่หมดยังไงก็ไม่หมดโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยังไม่มีวี่แววเลยครับพี่น้องครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะสุด เฮ้ยหมดแล้ว หมดอายุแล้วโอ้โหเอ้ยหมดแล้วว่ะทุกคน โอเค ครบแล้วในหน้านี้ แล้วก็หมดแล้วนะทุกคน หมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นพามเวลผมนะ ก็คือเราเติมไปประมาณ 1,132,317 เอ้ย14เพชร อันนี้เป็นพามผม แล้วก็อันนี้เป็นพามเวล8นี่ไง มันมีตั้งแต่ตลอดกาลนี่ไง ประมาณล้านเพชรทุกคน เอามาดูขั้นกัน นี่ ขั้นก็อยากดูเนาะเอา อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีอันนี้นี่หว่า Booyah Pass Booyah Pass กับอันนี้ pass Fire Pass เหรอ เฮ้ย อุ้ย เหลืองหมด มีขาวอยู่3อัน ขั้นเยอะไหมทุกคน น้อยแหละ หรือว่าเยอะอยู่ โอเค น่าจะครบแล้วครับทุกคนประมาณนี้ ไม่น่ามีแล้ว เดี๋ยวผมเปิดตั้งค่านะก่อนไปผมจะเปิดตั้งค่านะ ใครนะครับที่อยากดูตั้งค่าผมนะดูมาถึงตอนนี้ขอ1ไลค์แล้วก็1แชร์นะครับผมนะผมจะเปิดตั้งค่าละ กดหรือยัง กดหรือยังแล้วกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยติ้ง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 มาเปิดแล้วนะตั้งค่านะ3 2 1มา อ่ะ แคปเลยครับแคปเลย แคปเลยครับ3 2 1แคปเลยครับ3 2 1โอเคครับผมโอ้โหเป็นไง ผมไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลยนะ โอ้ขอบคุณทุกคนนะผมที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย เป็นยังไง อึ้งเลยเฮ้ย ตั้งค่าอะไรของมึงไว้สัตว์ เอามียิ้มมียิ้ม มียิ้มมียิ้ม ไอเราก็แคปไว้ซะด้วย และแคปแล้วไม่มีไปต่อเลยนะ แคปแล้วก็หยุดตรงนี้เลยเป็นไง ของแท้น้องติดตามพี่แล้วขอปุ่มหน่อย ได้น้อง ขอปุ่มใช่ปะ ไหนมันดูปุ่มยังไงวะ นี่ ดูปุ่มนะ แต่ไม่กดโค้ดปุ่มนะ ดูปุ่มแต่ไม่กดโค้ดปุ่มนะโอเคป่ะน้อง เอา ดูปุ่มดูปุ่ม ปุ่มนะ ปุ่มยิง60ปุ่มปืน82ปุ่มกระโดด74ปุ่มนั่ง83กด skill 79กด skill 79 ice wall 80ยา101แล้วก็ หลอดเลือด7หลอดเลือด42แล้วก็หลอดเลือด42ก็ปุ่มกดใช้55ปุ่มชุบ52แล้วก็กระเป๋า100ปุ่ม scope 92ปุ่มยิงซ้าย68ปุ่มสับปืน103โอเคทุกคน ประมาณนี้นะ ได้อยู่เนาะ การตอบสนองน้องการตอบสนองไปหาเอา พี่ทิ้งไว้ละในแกนไลน์ ยังไปหาเลยน้อง